สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามในส่วนของ ที่มีการสอบถามเข้ามาว่าแล้วถ้าเป็นแบบหน้าร้านล่ะทางร้านเราใช้ถ้วยแบบไหนใช่ไหมคะ ตัวอย่างก็ ประมาณนี้ แต่ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ที่ร้านใช้นะคะก็ถ้วยเราสามารถใช้แบบไหนก็ได้ที่ เราชอบหรือตรงความต้องการกับฐานลูกค้าเราเนาะแต่ถ้าถามว่าสำหรับทางร้านแล้ว ถ้วยมีผลนะคะมีผลกับภาพลักษณ์ของเราเวลาเราจัดตกแต่งถ้วยโจ๊กเนาะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะก็จะเป็นแบบทั่วๆไปการใช้ถ้วยไม่มีผิดมีถูกนะคะสามารถใช้ได้ทุกรูปแบบตามที่เราต้องการหรือเราชอบแบบไหนเราก็ดีไซน์หรือ create ออกมาให้ตรงกับ ความต้องการของเราหรือของลูกค้านะคะที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นแบบทั่วไปเนาะก็จะอันนี้จะเป็นของซูเปอร์แวร์นะคะถ้วยสีฟ้าบางท่านอาจจะเป็นสีขาวสีชมพูสีดำอย่างเงี้ยค่ะไม่มีผิดมีถูกสามารถใช้ได้หมดเลย อันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างกันเฉยๆนะคะประมาณนี้ขนาดถ้วยก็จะอยู่ที่7 นิ้วค่ะ มาตรฐานของร้านที่ใช้ก็คือ7 นิ้วนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ ในส่วนนี้ที่เอามาให้ดูนี่ที่ร้านไม่ได้ใช้แบบนี้นะคะหน้าร้านเราจะใช้แบบนี้ นี่ค่ะเป็นของตาไก่หรือเป็นแบบธรรมดาก็ได้นะคะนี่แต่ว่า หลายๆท่านคงสังเกตเห็นแล้วความแตกต่าง ก็คือจะมีสีสันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกหรือเราชอบแบบไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นสีเขียวมีตาไก่อยู่ข้างล่างนะคะไซส์ถ้วยก็จะอยู่ที่7 นิ้ว มาตรฐานเลยก็คือ7 นิ้วนะคะอันนี้สำหรับนั่งทานที่ร้านนะคะก็จะประมาณนี้สีฟ้าก็มีเห็นไหมคะ เวลาเราตกแต่งหรือเวลาเราจัดออกมาเนี่ยจะทำให้ชูในส่วนของโจ๊กนะคะเวลาจัดมาก็ภาพที่ลงตัวแมทก็จะส่งผลในการรีวิวใช่ไหมคะลูกค้าอาจจะชอบอาหารโดดเด่นขึ้นมานะคะ จะดูดีกว่าเราใส่แบบธรรมดาแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นก็คือสามารถใช้ได้ทุกรูปแบบไม่มีผิดมีถูกนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากโชว์หรือชูด้านไหนของร้านเราขึ้นมาให้เป็นเอกลักษณ์เราก็จะต้องเฉพาะเจาะจงในด้านนั้นๆนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยแต่ขนาดมาตรฐานก็คือ7 นิ้วค่ะ7 นิ้ว จะพอดีแล้วก็ทำให้ อย่าง เรื่องราคานะคะก็จะอยู่ที่ใบละ20ถึง25ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เราไปซื้อว่าเราซื้อในจำนวนที่มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าราคาปลีกนะคะราคาปลีกก็จะอยู่ที่ใบละ25ค่ะถ้าเราซื้อไม่เยอะจริงๆนะจะอยู่ที่ประมาณราคานี้แต่ถ้าเราซื้อยกตั้งยกโหลก็จะถูกลงมาเหลือใบละ20 บาทหรือ18 บาทแล้วแต่ละร้านที่เราไปซื้อค่ะถ้า อย่างที่ร้านใช้อยู่นี่ซื้อได้ตามตลาดค่ะ ตามตลาดส่งใหญ่นะคะ หรืออย่างเช่น พวกร้านที่เขารับถ้วยแบบนี้มาขายเฉพาะค่ะ ก็จะราคาถูกกว่า แต่ถ้าเป็นร้านทั่วไปตามตลาดส่งใหญ่ๆก็จะราคาอยู่ที่ 20-25 ค่ะ จะไม่ถูกไปกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็รับมาอีกทีเนาะ อันนี้เราก็เข้าใจ แต่มันก็มีผล แต่ถ้าอย่าง แบบธรรมดาก็อาจจะราคาถูกกว่า แต่ซุปเปอร์แวร์ก็ ไม่ถูกค่ะ ซุปเปอร์แวร์ก็สูงเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าการจัดตกแต่งอาหารเราออกมาเนี่ย มันจะทำให้โจ๊กดูน่าทานต่างกันนะคะ มีผลนะคะ ภาชนะมีผลนะ เพราะว่า เรื่องภาพลักษณ์ในการจัดตกแต่งออกมาดึงดูดให้น่าทาน ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยอะไรแบบนี้ค่ะ มุมมอง ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเรื่องถ้วยหน้าร้านเนาะ เราก็จะใช้กันอยู่ที่ 7 นิ้ว แล้วก็ใช้จะเป็นแบบออกสีสันนิดนึง เพราะว่าจะทำให้ถ่ายรูปออกมาได้สวย เวลารีวิวหรือเราอยากโปรโมทร้าน สิ่งสำคัญเลยก็คือการใช้ถ้วยแบบนี้ เวลาถ่ายรูปมาเราสามารถนำรูปของเรา ไปทำเป็นโปสเตอร์หรือภาพป้ายขึ้นหน้าร้านเราได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปเอารูปจากในเน็ตนะคะ รูปแบบทั่วไปคือถ้าตรงตามคอนเซปต์เราแล้วเนี่ย เราสามารถ เอาไปใช้ต่อได้เลย โดยที่เราไม่ได้ไปเอารูปของที่อื่นมา ก็จะไม่ตรงกับคอนเซปต์ร้านเราอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ